5 ไอเทมเด็ดคัสตาร์ดนากามูระ เป็นร้านที่จริงๆอ่ะน้องกินมานานมากแล้วนะ แต่วันนี้เราคัดมา 5 ไอเทมเน้นๆ ที่น้องรู้สึกว่าชอบที่ร้านนี้ อันแรกเลยนะคะ ตามชื่อร้านเลยคัสตาร์ดพุดดิ้งนี่เอาจริงขนมเนี้ยจะเรียกว่าขนมปอมปอมปุริน <laughs> มันใช่น้องเลยอ่ะ เดี๋ยวชิมกันเลย เป็นคัสตาร์ดพุดดิ้งที่ถูกต้องก็คือเนื้อเนียนนุ่มนะ แล้วก็หอมคาราเมลมาก ๆ ทุกคนเนี่ยดมเนี่ยได้กลิ่นเลยอ่ะ อันนี้ชอบมาก 10 เต็ม 10 เลย ไอเทม 2 นะคะ แซนด์วิชสตรอเบอรี่ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะที่น้องมาทีไรต้องกินตลอด ค่าตัวอยู่ที่ 1 แบงค์แดงนะคะ เปิดกล่องมาหอมสตรอเบอรี่เลยเฮ้ยเขาก็ให้มาเยอะนะ แบบไม่ได้แค่ขอบอ่ะ คือตรงข้างในอ่ะก็มีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วย เดี๋ยวชิมกันเลย ใครที่ชอบอะไรแบบหวานๆเปรี้ยวๆนะ แล้วก็คู่กับตัวขนมปังแซนด์วิชนุ่มๆ อันนี้ตอบโจทย์มาก ไอเทมที่ 3 นะคะ เป็นของคาวกันบ้าง อันนี้คือเมนไทโกะสปาเกตตี้แซนด์วิชเลขที่ออกนะ 43 เออคือโอเคมากเลยนะ อันนี้เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนคือมีทั้งแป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 ้งวันไหนแบบหิวๆนะ อันเนี้ยโดนเข้าไปชิ้นหนึ่งก็น่าจะอิ่มเลย คาร์โบเน้นๆจริง <laughs> ตัวนี้จะออกนัวๆหน่อยเค็มๆมันๆ ส่วนอันนี้นะคะ มามาน้องกินบ่อยมาก เพราะว่ามันให้หมูเยอะมากทุกคน อันนี้คือเมนจิคัตสึซันโดะนะคะ เป็นแซนด์วิชไส้เหมือนหมูทอดอะหมูกับหัวหอมใหญ่นะ ชิ้นใหญ่มาก ค่าตัวนะคะ 49อันนี้อร่อยมาก คือรสชาติเขาจะเข้มข้นนะ แล้วก็มีรสของซอสทงคัตสึทุกคน จุดที่ทำให้มันเด่นขึ้นมาเนี่ย คือหัวหอมทำให้แบบรสชาติหวานเด่นขึ้นมา อร่อย อันนี้ดีมาก ชอบชอบ และไอเทมสุดท้ายนะคะ นี่เลย ชิโอปัง ค่าตัวคือ 25 นะเอ้ย คือเขาโอเคเลยนะเนี่ย ผิวด้านนอกเขาก็กรอบๆอยู่นะ คือแป้งของคัสตาร์ดนากามูระนะคะ เขาจะออกแบบเหนียวเหนียวหนุบหนุบๆหน่อย ผิวด้านนอกอ่ะจะแบบไม่ได้กรอบมาก ส่วนตัวน้องก็รู้สึกว่าเออ ก็อร่อยดีแบบแนวกินเพลินๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันโอเคมากเลยนะ คือตัวเบเกอรี่เขาอะหลักสิบเข้าถึงง่ายโอเคมากสำหรับน้องนะคะคัสตาร์ดนากามูระถือว่าเป็นร้านเบเกอรี่ที่แบบดีงามเลย คือถ้าเกิดผ่านมาแถวพร้อมพงษ์นะ สุขุมวิท33/1 เมื่อไหร่เนี่ย ก็ต้องแวะทุกครั้ง แล้วคนก็คือท่วมทุกรอบ ใครมีไอเทมไหนเด็ดๆนะคะ คอมเมนต์แนะนำกันได้นะเผื่อน้องไปลองบ้าง